สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวจะพามาชมนะครับนะครับ ตลาดคนเดินนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ หรือตลาดเซราะแองนะครับ นะครับ ก็มีลูกชิ้นปิ้งนะครับ ครับร้านนี้นะครับ หกไม้ยี่สิบนะครับ ฮอทดอกนะครับ นี่ก็ลูกชิ้น เนื้อนะครับลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นหมูนะครับนี่ครับไม้ละสิบบาทนะครับ นี่ครับ ครับ ลูกชิ้นปิ้งแซ่บๆนะครับนะครับ แล้วก็น้ำพวกโค้กนะครับ แก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับ นะครับ นะครับมาอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ครับ มีหลายร้านมากนะครับ นะครับอันนี้ร้านนี้นะครับ ไข่หมึกนะครับไม้ละสิบบาทนะครับ ไข่หมึกย่างนะครับ ต้องเอาไปย่างอีกนะครับนี่ครับ หมึกตัวใหญ่ๆโตๆนะครับนี่ครับไม้ละสี่สิบก็มีนะครับไม้ละห้าสิบก็มีนะครับ แล้วก็ไม้ละหกสิบบาทก็มีนะครับนี่ครับ อันนี้ไม้ละ สิบบาทนะครับ นี่ครับ ครับนี่ครับส้มตำก็มีนะครับนี่ครับส้มตำแซ่บๆนะครับนี่ครับ นะครับเมนูนะครับเนี่ยตำไทยห้าสิบเอ่อนี่ครับ ตำไทยไข่เค็มห้าสิบนะครับตำปูปลาร้าสี่สิบนะครับ เอ่อตำซั่วสี่สิบนะครับโอ้โห นะครับ มีให้เลือกนะครับ ไส้กรอกก็มีนะครับนี่ครับไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับไส้กรอก หมูล้วนนะครับก็มีนะครับนี่ครับไส้กรอกย่างนะครับนี่ครับ ไม้ละสิบบาทนะครับไส้กรอก กับขิงสดนะครับขิงสดผักสดนะครับพริกสดนะครับโอ้โห นะครับยำสิบบาทนะครับอืม นะครับยำสิบบาทนะครับ ทุกอย่างสิบบาทนะครับนี่ครับ ก็เลือกเอานะครับเลือก นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ไม้ละสิบนะครับ นะครับเลือก นะครับโอ้โห เหมาะเลยครับ ยำสิบบาทนะครับ นะครับที่ตลาดคนเดินเซราะแองนะครับนี่ครับ ทุกอย่างสิบบาทนะครับ อืม ครับอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ครับไส้กรอกนะครับเอครับผมไส้กรอกนะครับ นี่ครับไส้กรอกหมูไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับนี่ครับ ไม้ละสิบบาทนะครับโอ้โหกำลัง หอมเลยครับ อันนี้ลูกชิ้นทอดนะครับลูกชิ้นยืนกินนะครับลูกชิ้นทอดนะครับ นะครับหกไม้ยี่สิบนะครับนี่ครับมีให้เลือก หลายอย่างนะครับ นี่ก็ป๊อปคอร์นนะครับ สิบบาทนะครับ นี่ อันนี้ยี่สิบนะครับถุงใหญ่ยี่สิบนะครับนะครับ นะครับร้านนี้ก็มีนะครับแมลงทอดนะครับนี่ครับ แมลงทอดสมุนไพรนะครับนี่ครับ ผัก สดก็มีนะครับนี่ครับ กำละสิบบาทนะครับ มาละสิบบาทนะครับผัก แมลงทอดก็ จานละยี่สิบนะครับ สามจานห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ แมลงทอดดักแด้ทอดนะครับนี่ครับโอ้ เหมาะเลยครับ นี่ครับ หอมเลยนะครับอืม นี่ครับ กาแฟก็มีนะครับนี่ครับร้านกาแฟนะครับ นะครับข้าวโพดต้มก็มีนะครับนี่ครับถุงละยี่สิบบาทนะครับโอ้ เหมาะเลยครับอืม มาเที่ยว อ่างเก็บน้ำนะครับ ห้วยจระเข้มากนะครับนะครับของกินเยอะแยะเลยครับ อันนี้ลูกชิ้นนึ่งนะครับนี่ครับอืม นี่ขนมขนมปังก็มีนะครับนี่ครับ ยี่สิบบาทนะครับขนมปัง ขนมครกก็มีนะครับโอ้ นี่ครับ อ๋อน่ากินมากครับโอ้ นี่ครับ ครับปลาเผาก็มีนะครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ครับปลาเผานะครับร้อยสามสิบก็มีนะครับร้อยยี่สิบก็มีนะครับ นี่ครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับข้างหน้าก็จะเป็นดนตรีสดนะครับนะครับ เวทีนะครับดนตรีสดนะครับ ก๋วยจั๊บก็มีนะครับนี่ครับโอ้ นี่ครับ นะครับกาแฟนะครับปอปลากาแฟนะครับนะครับ ข้าวจีก็มีนะครับนะครับอันละห้าบาทนะครับโอ้ นะครับ นี่ครับมีทั้ง กับข้าวนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซื้อไม่หวานไม่ไหวนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้ เพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะครับ นะครับ อันนี้ครับขนมไข่เต่านะครับไข่นกกระทานะครับ ร้านไก่ทอดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ ครับไก่ทอดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับนะครับเฉาก๊วยนมสดก็มีนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยี่สิบยี่ห้านะครับนี่ครับเฉาก๊วยโบราณนะครับยี่สิบบาทนะครับคาราเมลนมสดนะครับยี่สิบห้านะครับนี่ครับ ยังไม่หมดนะครับยังอีกเยอะนะครับก็ นี่ครับมะขามก็มีนะครับมะขามหวานนะครับนี่ครับ โลละแปดสิบบาทนะครับนี่ นะครับครึ่งโลสี่สิบนะครับผม นะครับตรงนี้โลละร้อยนะครับ นี่ครับมาชมนี่ครับ ปลาหมึกย่างนะครับนี่ครับ นะครับไม้ละหกสิบบาทนะครับนี่ครับโอ้โหย่างไฟร้อนๆสุดยอดแล้วครับกับ ถนนคนเดินเซราะแองนะครับ แล้วก็จะ บุรีรัมย์มาราธอนนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มกราคม สอง สองศูนย์สองสามนะครับ แต่ตลาดนี้จะเปิดตั้งแต่ ปกติก็สิบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แต่วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสองนี่เปิดทุกวันนะครับสิบหกถึงยี่สิบสองนะครับ กับงานบุรีรัมย์มาราธอนนะครับนี่ครับ ให้อาหารปลาก็มีนะครับนี่ครับอืมบรรยากาศดีนะครับ สำหรับคนที่อยากให้อาหารปลานะครับก็มาให้อาหารปลาได้นะครับ นี่ครับ นะครับคอนเสิร์ตก็อยู่ด้านหน้านู้นครับไกลๆนะครับเวทีดนตรีสดนะครับ นี่ครับ นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ